ถ้าแมวของเราเป็นเชื้อราสามารถใช้สิ่งนี้รักษาก่อนได้นะ อันแรกก็คือสเปรย์ฆ่าเชื้อรา ซึ่งสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปก็ได้ หรือว่าร้านขายยาสัตว์ก็ได้ แต่คราวนี้เวลาที่ถ้าสมมุติว่าสเปรย์ไปเนี่ย ก็ต้องระวังว่าอย่าให้น้องเลียด้วย เพราะว่าตัวสเปรย์ที่มีตัวยาฆ่าเชื้อราเนี่ย สามารถที่จะเป็นพิษต่อตับได้นะ อันถัดมาก็คือ อันที่ง่ายๆก็คือแชมพูที่มีสารที่ช่วยฆ่าเชื้อราได้ เราเนี่ยก็สามารถที่จะไปซื้อร้านคุณหมอก็ได้ หรือว่าร้านขายยาสัตว์ก็ได้เนาะ เอามาฟอก เอามาอาบน้ำแล้วก็ฟอก 10-15 นาที ประมาณ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ ต่อมาก็คือแชมพูสมุนไพร ซึ่งส่วนประกอบเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นตัวขมิ้นชันหรือทองพันชั่ง ก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของเชื้อราได้เหมือนกัน อันถัดมาก็จะเป็นตัวสเปรย์นาโนไคโตซานที่มีส่วนผสมนาโนไคโตซานก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นตัวนาโนสเปรย์ก็ได้ แต่แนะนำว่าตัวทั้งสเปรย์ต่างๆเนี่ยอาจจะใช้กับในน้องแมวที่ไม่ได้เป็นเชื้อรามาก ถ้าเป็นมากๆเนี่ยเราอาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมอ และอาจจะต้องเริ่มกินยาฆ่าเชื้อรา แล้วก็ถ้าสมมุติว่าน้องแมวเนี่ยที่เป็นเชื้อราเนาะ ถ้าเราทำการฉีดสเปรย์ใช้แชมพูแล้วเนี่ยน้องมีอาการดีขึ้น แนะนำว่าเราอย่าเพิ่งคาดหวังเนาะว่ามันน้องเนี่ยใช้ไปแล้วจะหายเร็ว เพราะว่าตัวเชื้อราเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาในการรักษา อาจจะบางทีอาจจะต้องเป็นเดือนเลย แล้วถ้าสมมุติว่าใช้ไปเนี่ยเขาเรียกว่าตัวเชื้อราเนี่ยดูดีขึ้นละ เหมือนหายไปละ ก็ยังคงต้องใช้ต่อไปนะ อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยนะ ถึงจะโอเคแบบว่า confirm ว่าเชื้อราเนี่ยหายแล้วแน่นอน เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเชื้อราเนี่ยมันยังไม่หมดไปเนี่ย มันก็ยังสามารถกลับมาเป็นได้อีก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 นะ เพราะว่ามันอะตายยาก โอเคนะ